บ้านสร้อยเอาไว้เก็บของ
ลืมบอกไปต่อไปนี้เป็นงานศิลปะของเด็กหญิงมุกค่ะ เชิญชมได้แล้วครับ
แล้วนี่คือบ้าน เอาลงไป อันนี้ก่อน ทำเป็นนี่ ถึง3 นาทีบอกนะ
อธิบายด้วยว่าทำอะไร
ทำลูกกระตาบ้านอยู่
ลองบาดมือลองบาดมือนะลองบาดมือ กรรไกรตัดแล้วก็ได้นะถ้ามัน อธิบายด้วยเงียบจังเลย
นี่คือกำลังติด ลูกกระตาอยู่ ไอมันติดไปแล้ว
ต้องอธิบายด้วยสิลูกไม่ใช่ว่านั่งนิ่งๆทำอย่างเดียว ไม่รู้ว่าคือทำอะไร
กำลังจะติด
ติดแล้วยังไงต่อ
สกอตเทป
2 นาทีแล้วเหลือ1 นาทีหรอ
เร็วจังเลย เฮ้ยเป็นหน้าบึ้ง
มองกล้องบ้างสิคะ แล้วทำไงต่อคะ
ติดสกอตเทปที่ประตูต้องติดสกอตเทปให้หมด พอแล้ว
โอเค
แล้วก็ใกล้เสร็จแล้ว
จะ3 นาทีแล้วค่ะ เสร็จแล้วมันคืออะไรคะ
บ้านแบบนี้ล่ะ
เสร็จสมบูรณ์ยังคะ
เสร็จแล้วมีหน้ายิ้มด้วย
โอเค อุ๊ย มีใครโผล่มาเนี่ย
มีหน้ายิ้มด้วยพี่หมี
เสร็จแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มองกล้องด้วยค่ะ